วันนี้เป็นวันที่สดใสนะเนี่ย วันคริสต์มาสในวันฮ่าฮ่าปีนี้ ต้องดีแน่ ฮ่าฮ่า ต้องดีสุดๆเลยวันนี้ ฮะเคอร์เรอร์ อิลซอนไอดีมกับบูลลี่เขาเรียกน่ะ ตามมาอ่า รู้สึกไม่ค่อยดีเลย เคอร์เรอร์ดูแปลกๆ เอ้าพวกนายทำไมยืนนิ่งกันอย่างเงี้ย นี่ทำไม เออเอ๊ะ ทำไมดีมกับบูลลี่เป็นเปลี่ยนไปอะ แม่งโง่มาเองนะมึง ว้าย ฉันทำอะไรผิดกับมันแน่พี่สะ กับมันนี่นะโอเค ทำมันแน่ ฉันผิดอะไรเนี่ย แกไม่ต้องรู้นะ วันตายของแกจะมาถึง ก็คือวันนี้ อืมไอ้พวกแบดกอยไอ้เจ้าพวกพอพเซนเต้มันอยู่ไหนฟะฮะ อยู่นั่นไง ฮะ ทำไม อิง ดีมบูลลี่เปลี่ยนไปอย่างนั้นอ่ะ เฮ้ยอย่านะ ขอร้องล่ะ ทางตันซะแล้ว เออ เอออีสัน เออเออ เออ ฉันจะ ฉัน อย่าพึ่งสิอย่า ไม่อย่าพึ่ง ฉันไม่อยากจะตายตอนนี้ ฉันต้องอยู่กับน้องชายให้ได้ <laughs> วันนี้วันต้องวันดีแน่นอนเลยอ่ะ ใช่ใช่ <laughs> อิฟซานนายคิดอย่างนั้นไหม?